จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ส่งผลให้โรงเรียนในจังหวัดอุดรธานี ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ค่ะ ทางโรงเรียนบ้านม่วงจึงคิดนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์และบริบทของโรงเรียน Learn from Home เปลี่ยนบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยครู เป็นการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ โดยใช้ควบคู่กับ Google Apps for Education เช่น Google Meet Google Classroom เป็นต้น พร้อมนำมาขยายผลการเรียนรู้ให้แก่บุคลากรในโรงเรียน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาระบบให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนต่อไป โรงเรียนบ้านม่วง ได้มีการจัดการเรียนการสอนในช่วงแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ On Hand มีการนำใบงาน ใบความรู้ไปแจกให้กับนักเรียน ครูได้แนะนำช่องทางเพิ่มเติมให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาใน Google YouTube หรือ DLTV นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยใช้ผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet Line Facebook โดยคุณครูประจำชั้นจะตั้งไลน์กลุ่มนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อเป็นการติดต่อสื่อสารในการจัดการเรียนการสอน ส่งการบ้าน ใบงาน ในแต่ละสัปดาห์ คุณครูก็จะมีการเยี่ยมบ้านสัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อจะพูดคุยเรื่องการจัดการเรียนการสอนทางไกล และรับข้อเสนอแนะให้กับทางโรงเรียนได้พัฒนาต่อไปค่ะ